สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีทำ intro กันนะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าไปใน Play Store กันนะครับ อันนี้ครับ เข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์ K I N E M A S T E R KineMaster นะครับ ขอข้ามนะครับ มันช้านะครับ นี่ครับ พอเข้า พอเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ กดไปปุ๊บ Get Start เนี่ยนะครับ สมมติว่าเป็น channel ของเองก็เขียนไปครับ ก็กดโอเค แล้วก็ กดไอที่เราอัดอัดไว้นะครับ สมมติว่าเป็นอันนี้ ก็กดไปครับ ก็ต่อไปครับ แล้วก็กดเลือก กดต่อไปนะครับ แต่ผมไม่กดครับเพราะผมทำแล้วนะครับ นี่ครับมาแบบนี้แล้วก็ต่อไป แล้วก็เขียนนะชื่อ channel ก็เขียนชื่อ channel กด next ต่อไป แล้วก็หาเพลง ในโทรศัพท์เรานะครับ หรือว่าเอาจากอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ แต่ผมขอข้าม เพราะว่าผมทำไปแล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ